วันนี้เราอยู่กันในเกมโฮซี่ค่ะจะเป็นเกมแนวที่เราจะต้องทําความสะอาดบ้านนะคะเพื่อการรีโนเวทไม่มีเก็บคะแนนไม่มีจับเวลาแค่เราเนี่ยทาความสะอาดแล้วก็ตกแต่งบ้านแค่นั้นเลยค่ะทุกคนแต่ว่าดูภาพสิทุกคนคือมันดูแบบโฮซี่มากๆน่าเล่นแบบเพลินๆมากเลยนะคะมินก็เลยอยากหยิบน้องเขาเนี้ยมาลองเล่นดูค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อ,อยู่ในช่วง Play Test ค่ะลิงกเนี่ยมินทิ้งไว้ให้ใต้ description ค่ะสามารถดาวน์โหลดได้ในสตรีมเลย Welcome Minture Channel to เริ่มมาปุบเขาก็จะให้ห้องห้องหนึ่งเรามาแบบนี้เลยค่ะซึ่งดูจากสภาพห้องแล้วเนี่ยเหมือนว่าน้องเขาจะถูกทิ้งร้างมาเป็นระยะเวลานานมาก <c oughs> ซึ่งเราสามารถดูทาร์กตรงนี้ได้นะคะทุกคนก็ให้เราทำความสะอาดหน้าตรงหน้าต่างเนอะแล้วก็เก็บขยะนะคะอาสีห้องโอเคแล้วก็ทำความสะอาดพื้นต่างๆซึ่งเราสามารถแบบหยุบน้องเขาแบบนี้ได้เลย เฮ้ยทุกคนมันเป็นเกมผ่อนคลายมากๆแล้วเราก็ยิงแบบนั้นเหมือนฉันไม่ใช่คนตอนนี้เหมือนฉันเป็นเครื่องดูดฝุ่นชนิดหนึ่งยิงอืมมินชอบเกมภาพแบบนี้มากคือมันดูน่ารักนะดูอบอุ่นดี <S <S โอเคเราเก็บขยะเสร็จแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราลองทำความสะอาดพื้นสิเฮ้ยเงาวับเลยอ่ะวิน เกมน่ารักมากค่ะเพลินๆสมมติว่าเครียดจากงานมาไม่ใช่เครียดจากงานเครียดจากงานแล้วต้องมาทําความสะอาดบ้านอีกเอาแต่ว่ามันก็ช่วยผ่อนคลายได้นะการเล่นเกมอ่ะใช่ปะเราก็มาแบบปกวาด,ด,ดถูๆค่ะบ้านเรายังไม่ต้องทําความสะอาดก็ได้บ้านในชีวิตจริงอ่ะมาแบบผ่อนคลายในเกมก่อนเราอาจจะมีแรงหึดในการไปถูบ้านได้อะไรอย่างนั้นนี่เสร็จแล้วค่ะวุ้ยโอ้โหสดใส โลกข้างนอกมันเป็นอย่างงี้นี่เองมันสว่างสดใสอย่างงี้นี่เองเอปะฝั่งฝั่งนี้คือทำความสะอาดได้ใช่ปะมันมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะว่าตรงไหนสะอาดหรือว่าเราต้องแหงื่หนึ่งวะเอ้ยอ้โหก็ทำ <laughs> ก็ทำไปเป็นชั่วโมงแล้วนะว่าไม่สะอาดสักทีต้องมาอยู่แบบมุมนี้นะคะถึงจะสามารถเช็ดถูได้อย่าง สะอาดทุกซอกทุกมุมเลยอันนี้อาพาร์ตเมนต์ของใครไม่รู้แต่ว่าเรารับบทเป็นแบบคินเต์เวทบ้านเรากันนี่อืมเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้โอแสงเข้าแบบสวยมากเนาะจากนั้นเราก็ต้องเอ่อทาสีบ้านเหรอหรือว่าทำความสะอาดอุย้ยทาสีมันคือการทาสี คแค่นี้ห้องของเราก็ดูดีขึ้นแล้วขออนุญาตขออนุญาตทาสีก่อนนะคะเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งต่อไปฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้จริงๆแล้วิีว่ากำแพงอ่ะมันสวยอยู่แล้วนะแบบว่าลายของเขาอ่ะต้องเติมสีด้วยนะคะความสมจริงนี้เราต้องปิดน้องเขาให้แบบสนิทอย่าให้รู้ว่ามันเคยเป็นวอเปอร์ลายมาก่อนมีรู้สึกว่าเกมแบบนี้มันผ่อนคลายความเครียดได้แบบ ได้ดีมากๆเหมือนเราแค่โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแค่นั้นอะแล้วคือเล่นแบบไม่มีเวลาไม่แบบไม่ได้เก็บคะแนนอะไรนะคะไม่ต้องแข่งกับอะไรเลยอะเกมแบบนี้ช่วยให้เราผ่อนคลายได้ดีมากๆแนะนำให้ลองเลเทสกันดูก่อนที่เกมจริงจะออกเผื่อแบบใครเก็บไว้เป็นตัวเลือกได้นะเอาสีหมดวะโหูกำลังจะพอดแคส เสร็จแล้วดิเฮ้ย <S <S เสร็จแล้วฝั่งน,นี้นี่ละ่ะขั้นตอนต่อไปนี่ละ่ะอยากเห็นเฟอร์นิเจอร์ของเขามากเกตเด e f u r ฟ i t u นิเจอร์เลยอู้ออคือเราต้องมาแบบ unbox เองอันนี้คือทุกคนดูความเร็กซ์จงเท็กซเจอร์ดีเฮ้ยแลโอ้โหซูมได้ขนาดเนี้ยคุณดูดิสวยมากอันนี้ก็พรมเหมือนกัน อันนี้ก็โปรเหมือนกันคิดว่าอันนี้เหมาะกับวิวแถวๆตรงนี้แล้วก็อันอันบ็อกซ์อันอน,นี้อันนี้เป็นโต๊ะเอาวางไว้ก่อนค่ะมีโต๊ะอีกยังไม่หมดอันนี้เป็นทำงานบอสเอาวางไว้ก่อนอันนี้ก็โต๊ะอ่ออันนี้จะเป็นฟิลแบบกล่องโต๊ะอะไรอย่างนี้นะคะหมดแล้วอันนี้เป็นเครื่องเล่นพงเพลงเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้คืออะไรอะวิทเทียุตั้งไว้บนนี้ก่อนอนลมอุ้ยมีสติ๊กเกอร์ด้วยอะเก๋น่ารักมากเลยค่ะอู้สโซฟาสีเหลืองสโซฟามิสเซนจูรี่บออะไรอะบินแบ็กหรอส่วนทีวีอยากจะตั้งไว้แบบขงข้างกันตรงนี้แต่เราเอาเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวนะเราต้องเอาโฮมอันนี้ออกก่อนแล้วก็เอาอันนี้เอาไปวาง ไว้ข้างในแล้วก็เอาทีวีนะคะมาตั้งไว้ตรงนี้ทีนี้อันนี้มันก็จะเป็นมีเหมือนไฟนีออนอะไรอย่างงี้ซึ่งจริงๆแล้วโอ้ยมุมนั้นก็สวยอยู่แล้วเนาะแล้วก็อันเนี้ยเอาไว้ข้างบนแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะไฟโอ้โหแต่ว่าถ้าเอาวางไว้ตรงนี้มันจะดูทีวียังไงวะต้องลองก่อนทุกคนต้องลองจัดแต่งก่อนนะคะหรือว่าเราจะมาดูทีวีฝั่งนี้ดีวะ ฝั่งตรงนี้แต่ว่าตรงนั้นอะ่ะคือทุกคนดูแสงดิมันพาดลงมาตรงนี้เราดูทีวีอะ่ะคือสวยมากเราอันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะมุม,มทํางานต่างๆนี่เราก็จัดไว้ตรงนี้เลยแล้วก็อันนี้ติดไว้ข้างบนอย่างนั้นด,ด้วยด้วยเก้าอี้อันนี้เราก็ตั้งไว้ตรงนี้เลยความโซฟาเราจะไว้ตรงนี้แล้วก็โซฟาอันใหญ่เอาไว้ตรงนี้เลยค่ะเฮ้ยได้อยู่บีนแบ็กหรอ นั่งผ่งไฟตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้โตอันนี้เนี่ยเราเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตรงนู้นเนี่ยมันมันแน่นละค่อยๆจัดคะ่ะทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เอาเอาพรมคือเข้าเสร็จยกมาเราชี้เข้าเสร็จกันเลยพรมลายเสือเอาไว้ตรงนี้โอเค เก้าอี G ้ e อันนี้จริงๆแล้วเราเอามาไว้ตรงนี้อันนี้เราเอาไปตั้งไว้ตรงนี้แล้วเอาสีเหลืองมาอยู่ฝั่งนี้แทนหรอมันก็ได้อยู่นะอันนี้เราตั้งไว้ตรงนี้กระถางต้นไม้อล็กนะคะเอาขึ้นไปตั้งไว้ตรง ทีวีตรงนี้เลยแล้วก็มีกระถางต้นไม้พวกนี้อีกต้องเอาไว้ข้างเตาผิงสีคาก็อันนี้อ่ะวางไว้ข้างบนนี้ได้มินมาลูกชนคือลม้มเพราะฉะนั้นเราเอาไว้แบบแถวๆตรงนี้ความเทียนน่าจะต้องเอาไว้บนนี้นะคะอ้อกรอบรูปมินว่าอันนี้เอาไว้ตรงนี้ดีอยู่แล้วเนอะแล้วก็ อันนี้เราเอามาติดไว้ตรงนี้แล้วก็ปั่งนีบนบ้บินแบ็กก่อนบินแบกจริงๆอ่านี่ไงเรานั่งเล่นแถวๆตรงนี้เพื่อแบบเวลาทำงานอะไรอย่างนี้แล้วมันปวดหลังเราก็มานั่งบินแบกอ่าเป็นฟิวนั้นไปปมไฟเออเราลืมไปได้ยังไงวะปุมไฟอ่ะนี่เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือเฮ้ยเสร็จแล้วนะเนี่ย เห็นว่าเกมแบบเพลินมากใครที่แบบเป็นใสาชอบแต่งบ้านนะคะแล้วมีความดีเทลต่างๆสวยมากทุกคนดูดีภาพดีมากๆใครที่ชอบเนี่ยรอเกมเต็มได้เลยค่ะแล้วเราสามารถไป next level ได้เลยป่ะโอ้โหขยะแบบโอ,โอ,โอ้เป็นร้านอะทุกคนเราเทลงไปข้างนอกได้ป่ะ เห็นมันล่วงเห็นมันล่วงลงไปเรียกว่าแบบขยาย,ยาเรียกว่าโครขยะแบบนี้ค่ะทำความสะอาดให้คุณผู้หญิงเขานะคะจะได้เขามาอยู่อย่างสบายใจหมดแล้วอีกนิดเดียวฮึบหมดยังเหลือๆตรงไหนอีกข้างบนข้างบนเข้าไปไม่ได้แล้วอันนี้ทิ้งไม่ได้อลองถูพืนก่อน เราเก็บขยะเราก็ถูกพื้นทุกอย่างก็เริ่มดูดีขึ้นถ้าเป็นเรื่องจริงการถูกพื้นได้เร็วขนาดนี้นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆเลยค่ะอะทาสีห้องไปก่อนค่ะทุกคนกระจกก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่ว่าพอทาสีห้องก่อนห้องสูงแบบ4เมตร4เมตร 50, 50. อ๋อโอ้ไม่เห็นขยะบนนี้แบบ โอ้หอยู่ที่เตียงคุณพี่เปลี่ยนฟูกใหม่เธอพบแล้วนี่ไงเอานี้เก็บไปก่อนนะคะทาสีก่อนเฮ้ยฝั่งนี้เสร็จแล้วมาฝั่งขวาตรงนี้ต่อเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะการทาสีทีนี้เราจะต้องเอ่อ าทำความสะอาดกระจกด้วยอ่ะโอ้ใครเขาเมื่อคณิตศาสตร์อะไรคนกระจกเนี้ยเด็กๆทำความสะอาดให้แบบกระจกเงาวิแล้วคือพอทำความสะอาดกระจกปุ๊บวิวข้างนอกก็มาทันทีค่ะถึงเราเหมือนจะอยู่แบบลอยฟ้าแบบนี้ก็ตามแต่ก็ดูดีกว่าตอนยังไม่ทำความสะอาดเยอะ เสร็จแล้วโอเคเอาเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะอันนี้คืออะไรอ่ะฉันวางหงอเอ้ยฉันติดผนงังเราติดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคนจะได้แบบไม่เก,กะกะอันนี้คือกระถางต้นไม้มาแล้วหนึ่งวางไว้ข้างนอกได้ปะเฮ้ยข้างในอ่ะกระถางใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าเหมาะน่าจะเหมาะกับการวางข้างนอกมากกว่า เหมือนจะเป็นรูปครอบครัวโอ้น่ารักมากเลยอะทุกคนดูดิเดี๋ยวเราจัดแบบในห้องก่อนแล้วกันอู้เดี๋ยวนะตู้เย็นต้องหันไว้ฝั่งนี้แล้วกันตู้เย็นคือน่ารักสุดๆโต๊ะทํางานไหนลองเอาเกียงออกมาสิโต๊ะทํางานเราเอาไปไว้ตรงนี้ อีโอ,โ,อโตะสีม่วงก็อี้สีชมพูเฮ้ยตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะมุมนี้เลยแล้วก็มีโซโฟงโซโฟาเราก็ต้องเอาไว้ฝั่งนี้แหละได้ปะติดอะไรติดกีตาร์ตองกีตาร์ออกมาก่อนก็เอาวนันนี้เอาไปองไว้ข้างๆเออจากนั้นกีตาก็เอาไว้ข้างๆเปียโนเลยแล้วก็ฮะก็อ,อี เก้าอี้อันนี้คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะอันนี้กระเป๋านะคะเปล่าเราเอาไว้บนโต๊ะหรือว่าข้างล่างเอาไว้ข้างล่างแล้วกันอันนี้คือหนังสือไวบนนี้ก่อนไปเราเอาไว้บนโต๊ะตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้ข้างบนตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็ไฟประดบับโ,โอ้โอ้เราหมุนได้เราหมุนได้ เออเอาไว้บนหัวนอนได้ปะเอาติดไม่ได้หรอติดไม่ได้จ้าต้องติดไวแถวๆตรงนี้ก่อนแล้วกันกรอบรูปนะคะบินว่าเอาแบบรูปครอบครัวอะไรเงี้ยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็สีม่วงมาไว้ตรงนี้แล้วก็หนังสือน่าจะอยู่ในล็อกนี้ได้พอดีหรือเปา อยู่ตรงนั้นไปนะลกูกต่อไปอันนี้คือไมโครเวฟแล้วไม่มีเคาน์เตอร์เย่เขาไม่มีเคาน์เตอร์ให้เราแล้วเราจะวางไว้ยังไงอะดูการวางหมอนนี้นะคะอืมยวบอันนี้เป็นพวกสมุดหนังสือเอาไว้ที่โต๊ะเลยค่ะแล้วก็หนังสืออีกมันจะต้องอยู่แบบ ในช่องตรงนี้ได้แหละเออก็หมอนอีกนะคะหมอนผ้าปูเตียงยังไม่มาเลยอะไฟประดับเราติดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เอาพวกโปสการ์ดโปสเตอร์ต่างๆเนี่ยเอามาติดไว้ฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เอาไฟประดับเอามาติดไว้ตรงนี้ส่วนโคมไฟอันเนี้ยเราเอามาติดไว้เออบริเวณแถวๆนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นชั้นวางจริงชั้นว่างเรงาแ,แปะไว้ตรงนี้ได้แล้วก็เปียโนเออรูปเปียโนอ่ะจริงๆเป็นว่าอยู่ตรงเนี้ยดีแล้วอันนี้เราเอามาติดไว้ตรงนี้แล้วก็ชั้นเล็กแล้วก็ติดไว้ตรงนี้แล้วก็รูปนี้ติดไว้ตรงนี้ได้อีกปะเฮ้ยได้นี่ไงติดไว้2ออันเลยจากนั้นกล่องนี้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวนะไมโครเวฟไม่มี เอาเตอร์ให้งั้นเราเอาไปไว้ข้างบนแบบนั้น <c oughs> ดีแล้วโอ้โหพรมเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็มีอีกพรมหนึ่งคือพรมนี้อย่าบอกนะนี่คือเก้าอ,อี้เล่นเปียโนเหรอคืออะไรอะลำโพงลำโพงเอาไว้บนโตนี้เลยค่ะอุ้ยกระปุกหมู ตัปูหมูเราเอาไปตั้งไว้บนชั้นนี้ดีกว่าเอาไว้ยอดเงินแล้วก็อันนี้เป็นฟิลปักปกงปากกานะปากกาเราตั้งไว้บนชนั้นนี้หนังสือที่กําลังเปิดอ่านอยู่นั้นขอฟิลแบบเอียงๆโอเคหมดแล้วอ่าอันนี้กระเป๋ากล่องดินสอเราเอากระถางดอกไม้มาไว้ตรงนี้สักแบบหนึ่งอันแล้วก็แจกันดอกไม้หรอทุกคนมัน ไม่มีที่จะวางแล้วนะเอาไว้วันนี้เรากันนะคะเอ้แต่แจกันสีอะไรตรงนี้คือเข้ากันดีมากโฟสเตอร์เราติดไว้ด้านบนนี้เอาขึ้นไปอีกนิฝั่งนี้คือสีไปกันได้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยมีกล่องนี้ด้วยกล่องนี้คือที่เขาเอามาให้เราตั้งแต่แรกเนอะนี่เดยเดี๋ยว,ยวฉันวางจริงๆแล้วฉันวางเราเอาไว้ข้างนอกนี่แหละ อย่างนี้แล้วก็เอากระถางต้นไม้อันนี้วางอีกได้ปะหรือว่าเราเอาวางกระถางต้นไม้อันนี้อ่าทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็น่าจะจบเพลย์เทสแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าเวลดอนแล้วนะแล้วก็มีให้รีสตาร์ทเอาจบแล้วนะคะโอเคและนี่ก็คือเกมโฮลซี่นะคะ ก็สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยมีรู้สึกว่าเกมดีกราฟิกดีภาพน่าหลักนะคะแล้วก็สามารถเล่นได้เพลินๆในวันที่เราไม่อยากจะคิดอะไรหรือว่าปวดหัวกับโลกภายนอกเราอยากจะแบบอยู่คนเดียวอะ่ะเอออยู่คนเดียวเราใส่หูฟังแล้วก็นั่งทำความสะอาดห้องไปอะไรอย่างนี้คือเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่แบบอยากคลายเครียดอะไรอย่างนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ไม่ต้องขอเวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเจอกันในคลิปต่ตอไปคะ่ะบ๊ายบาย Cozy, cozy. I was a good girl.